นี่คือบททดสอบว่า Fusion-X สามารถปั่นน้ำแข็งได้จริงหรือเปล่า เห็นไหมคะว่าปั่นได้ละเอียดมากๆเลย และนี่คือเครื่องปั่นทั่วไป Fusion-X มาพร้อมกับมอเตอร์พิเศษ ปั่นได้แรงกว่ายี่ห้ออื่นถึง 2 เท่า สามารถใช้ปั่นอาหารได้ ปั่นผลไม้ได้ หรือจะใช้ทำเครื่องดื่มก็ได้ค่ะ Fusion-X มีขนาดเล็ก พกพาสะดวก เหมาะกับการใช้งานที่บ้านหรือในออฟฟิศก็ได้ ตัวแก้วมีขนาดจุ 40 มิลลิลิตร สามารถดื่มได้ทันที มั่นใจได้ว่าปั่นละเอียด คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนค่ะ Fusion-X สามารถทำน้ำปั่นสุขภาพดีได้ง่ายๆ เพียงแค่ใส่ผักผลไม้ใส่นมและใส่น้ำแข็ง เมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นแล้วจะเห็นได้ว่า Fusion-X สามารถปั่นได้ละเอียดกว่า Fusion-X มีขนาด 40 มิลลิลิตร มาพร้อมกับใบมีด 6 ใบ ปั่นได้แรงถึง 70 วัตต์ มีขนาดเล็กพกพาสะดวกชาร์จง่ายๆ โดยใช้ USB Type-C ทำความสะอาดง่ายด้วยระบบ Self Cleaning นอกจากจะปั่นผลไม้ได้แล้ว Fusion-X ยังสามารถปั่นพริก กระเทียม รากผักชี สามารถใช้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เครื่องปั่นยี่ห้อ Fusion-X ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 699 บาท หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน 2 วัน ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ 7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราค่ะ